พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การเชื่อฟัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระองค์นั้นคือชีวิตที่มีอนาคต ขอให้เตรียมชีวิตวันนี้ของเราเพื่อสิ่งใหม่ที่จะตามมา จงถ่อมใจลง ให้พระเจ้าทรงนำเราไปตามแผนการของพระองค์ คุณผู้ฟังครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวอย่างลักษณะชีวิตของกษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์นั้น เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายคุ้นเคยนะครับและบางทีเราอาจจะมีบุคลิกเป็นเหมือนกับฟาโรห์ด้วยนะครับหลายต่อหลายครั้ง เหมือนกับหน้าซื่อใจคดนะครับปากอย่างใจอย่าง รับปากแล้วพอถึงเวลาก็เปลี่ยนใจ บางทีเราปฏิญาณในหัวใจของเราในความคิดของเราขนาดไม่มีใครได้ยินด้วยเนี่ยนะครับว่าเราจะกระทำนั้นกระทำนี้เราจะถวายเราจะมีส่วนอะไรในพันธกิจของพระเจ้าหรือเราจะเริ่มต้นอะไรอะไรต่อมีอะไรแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงนะครับเราก็เปลี่ยนใจไปอีกแบบหนึ่งก็เฉยไปซะไม่ทำอะไรเพราะไม่มีใครรู้เรารู้คนเดียวคงไม่เป็นไร คิดว่าอยากจะถวายเงินถวายทรัพย์ให้กับพันธกิจของพระเจ้าจำนวนหนึ่งแต่พอถึงเวลามาเอาเข้าจริงเสียดายก็แบ่งครึ่งหนึ่งถวายนิดเดียวอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังครับบางทีก็มีเงื่อนไขอะไรขึ้นมาในหัวสมองเยอะแยะบางทีเราคิดว่าการที่มีจิตใจแข็งกระด้างเหมือนฟาโรห์นั้นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังน่าเบื่อหน่าย หลายครั้งเราเห็นว่าท่านโมเสสนั้น หนีจากพระพักตร์ของฟาโรห์ไปด้วยความโกรธเคืองไม่พอใจเพราะท่าทีของฟาโรห์กลับไปกลับมาพูดอย่างทำอย่างสัญญาแต่ไม่รักษาสัญญาโมเสสก็โมโหเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเราก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับซึ่งจริงๆเราดูอาจจะรุนแรงสำหรับท่าทีการปฏิเสธการไม่รักษาสัจจะของฟาโรห์ แต่อยากจะให้เราลองถามตัวเราเองนะครับว่าหลายครั้งที่เราเป็นคนกลับไปกลับมาแบบนี้เราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเป็นแค่รับปากแค่คิดในใจดำริหรือคิดมาเฉยๆคงไม่เป็นไรมั้งอาจจะเบากว่าของฟาโรห์ก็ได้คงไม่มีอะไรเสียหาย ระวังนะครับคุณผู้ฟังเรื่องถ้าเราเริ่มคิดอย่างนี้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆต่อไปมันจะมีผลต่อชีวิตต่อจิตวิญญาณของเราต่อความเชื่อและก็ท่าทีในการดำเนินชีวิตของเรานะครับจากเรื่องเล็กๆนี่แหละมันจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่และในที่สุดเราก็จะต้องมีเหตุที่ต้องทำความผิดพลาดใหญ่ๆที่รุนแรงหนักขึ้นเรื่อยๆดังนั้นให้เรากลับใจใหม่นะครับ เราสัญญาอะไรกับพระเจ้าก็พยายาม กลับมา ตั้งต้นใหม่รักษาสัญญาให้กับพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยลืม สิ่งที่พระองค์ได้ทรงตั้งพระทัยเอาไว้ตั้งแต่แรก อย่างที่พระองค์ไม่ลืมประชากรของพระเจ้าจากเหตุการณ์นี้สี่ร้อยปีคนอิสราเอลยังอยู่ในหัวใจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าไม่ลืมความทุกข์ยากลำบากของพวกเขาไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา แม้ว่าคำสัญญาต่างๆที่พระเจ้าได้มีต่อบรรพบุรุษของพวกเขานั้นนานมาแล้วและบรรพบุรุษเหล่านั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาไม่มีโอกาสที่จะได้ เห็นว่าจริงหรือไม่จริงเขาก็จบสิ้นไปแล้วนะครับอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรคนตายแล้วพูดไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ไม่นะครับสำหรับพระเจ้าพระเจ้านั้นรักษาพันธสัญญาของบรรพบุรุษและส่งต่อมาถึง ลูกหลานของพวกเขาในรุ่นต่อรุ่นรุ่นใหม่ๆแม้ว่ารุ่นเหล่านี้ไม่เคยเห็นประสบการณ์ไม่เคยได้ยินและมีโอกาสสัมผัสถึงถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่พระเจ้ายังคงรักษาสัจจะรักษาพระสัญญาของพระองค์ดังนั้นเราทั้งหลายอย่าให้ชีวิตของเราต้องกลับไปกลับมาทำให้พระเจ้าเสียพระทัยทำให้ชีวิตของเรานั้นต้องมัวหมองไม่กล้าที่จะเผชิญหน้า เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเพราะเรามีมลทินดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่เรา รู้ตัวว่าเราทำผิดสัญญาที่เราได้ตั้งปฏิญาณกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเราเองต่างหากที่เป็นคนเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อตอนที่แล้วที่เราได้ศึกษาร่วมกันนะครับในอพยพบทที่สิบเอ็ดนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าได้ประกาศคำเตือนถึงภัยพิบัติครั้งสุดท้ายที่จะมาถึงคนอียิปต์และสั่งให้ประชากรอิสราเอลนั้นเตรียมพร้อม ในการสะสมทรัพย์สมบัติเงินทองเครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็นในการเดินทางในการอพยพครั้งใหญ่ ซึ่งพระดำรัสของพระเจ้าทั้งหมดที่พระองค์ตรัสคราวที่แล้วนั้นเป็นเหมือนกับการประกาศเหมือนกับการตักเตือนเอาไว้ล่วงหน้าว่าลำดับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับแล้ว การเขียนพระธรรมของพระเจ้าในอพยพบทที่สิบเอ็ดมาจนถึงบทที่สิบสามข้อสิบหกนี้ที่ได้กล่าวถึงการตระเตรียมการอพยพครั้งใหญ่ของคนอิสราเอลนั้นถ้าเราอ่านดูแล้วนะครับเรามีความรู้สึกว่าลำดับเหตุการณ์นั้นจะสลับที่กันไปกันมาบางเรื่องบางครั้งนะครับก็เอาเรื่องเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นมาเขียนไว้ก่อนและบางครั้งก็เอา เรื่องราวที่เป็นลำดับต้นๆมาเขียนทีหลัง ดังนั้นถ้าเราอ่านแล้วเราอาจจะมีความสับสนบ้างนะครับนั่นเป็นปัญหาของการเรียบเรียงบทความหรือการเขียนในพระคำของพระเจ้าที่ผู้รับใช้พระเจ้าได้นำมาเรียบเรียงให้กับเราทั้งหลายได้ศึกษากันแต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้เพียงอยากจะสื่อให้เรารู้ว่าเหตุการณ์สำคัญ สองสาม ประการที่เกิดขึ้นนั้นก็คือประการแรกประกาศว่าคนอิสราเอลและโมเสสนั้นเป็นที่ชอบใจหรือเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ประทับใจเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์อย่างมากและผู้คนในอียิปต์นั้นต่างก็ให้ความยำเกรงให้เกียรติกับโมเสสและคนอิสราเอลจึงมอบทรัพย์สมบัติต่างๆให้กับพวกเขานะครับซึ่งไม่ใช่ฟาโรห์ที่มีความโปรดปรานในคนอิสราเอลในโมเสสแต่เป็นประชาชนและข้าราชการของฟาโรห์พลเมืองทั้งสิ้นที่โปรดปรานโมเสสและประชาชนอิสราเอลนะครับและในพระคำตอนนี้ก็ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ลำดับที่จะเกิดขึ้นในภัยพิบัติครั้งสุดท้ายที่สิบที่พระเจ้าจะนำมาให้กับบุตรหัวปีของอียิปต์นะครับทั้งพระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ที่ประทับบนพระที่นั่งในพระราชวังหรือบุตรหัวปีของทาสหญิงที่ทำงานอยู่หลังเครื่องโม่แป้งนะครับและบุตรหัวปีลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงด้วยก็จะต้องได้รับผลกระทบถูกสังหารในภัยพิบัติที่สิบนี้นะครับและนอกจากนั้นในเหตุการณ์เตรียมการอพยพนั้นนะครับพระธรรมของพระเจ้าก็ได้มีการบันทึกถึงการเริ่มต้นพิธีปัสกาเป็นครั้งแรกที่อียิปต์เพื่อเตรียมตัวอพยพออกจากแผ่นดินอียิปต์ของทาสฮิบรูทั้งหลายนะครับซึ่งเราจะมาศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับผมจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันครับ ในพระธรรมอพยพบทที่สิบสองนะครับเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ยี่สิบนะครับ พระธรรมอพยพบทที่สิบสอง ข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนในแผ่นดินอียิปต์ว่า ให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับพวกเจ้า ให้เป็นเดือนแรกในปีสำหรับพวกเจ้า จงสั่งชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นว่า ในวันที่สิบเดือนนี้ ให้แต่ละคนเตรียมลูกแกะตัวหนึ่งให้ตนเองตามสกุล บ้านละหนึ่งตัว ถ้าครอบครัวไหนมีคนน้อยและกินลูกแกะตัวหนึ่งไม่หมด ก็ให้รวมกับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเตรียมลูกแกะตัวหนึ่ง แล้วให้แบ่งลูกแกะนั้นตามจำนวนคนที่จะกินได้ ลูกแกะของเจ้าต้องปราศจากตำหนิ เป็นตัวผู้อายุหนึ่งปี เจ้าจงเอามาจากฝูงแกะหรือฝูงแพะ จงเก็บไว้ให้ดีถึงวันที่สิบสี่เดือนนี้ แล้วในเย็นวันนั้นให้ที่ประชุมของชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดฆ่าลูกแกะนั้น แล้วเอาเลือดทาที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้างของบ้านที่พวกเขาเลี้ยงกันนั้นด้วย ในคืนวันนั้น ให้พวกเขากินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อและผักรสขม อย่ากินเนื้อที่ยังดิบหรือเนื้อต้มเลย แต่จงปิ้งทั้งหัวและขาและเครื่องในด้วย จงกินให้หมด ห้ามมีเศษเหลือจนถึงเวลาเช้า แต่ถ้ายังมีเศษเหลือถึงเวลาเช้าก็ให้เผาเสีย เจ้าจงเลี้ยงกันดังนี้ คือให้คาดเอว สวมรองเท้า และถือไม้เท้าไว้ในมือ และรีบกินโดยเร็ว การเลี้ยงนี้เป็นปัสกาของพระยาเวห์ เพราะในคืนวันนั้น เราจะผ่านไปในแผ่นดินอียิปต์ และเราจะประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ และเราจะพิพากษาลงโทษพระทั้งหมดของอียิปต์ เราคือพระยาเวห์ แต่เลือดตามบ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้น จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้น เราจะผ่านเว้นพวกเจ้าไป จะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่พวกเจ้า ขณะที่เราโจมตีแผ่นดินอียิปต์ วันนี้จะเป็นวันที่ระลึกสำหรับพวกเจ้า ให้เจ้าทั้งหลายฉลองเป็นเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์ชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า พวกเจ้าจงฉลองเทศกาลเลี้ยงนี้ และถือเป็นกฎถาวร พวกเจ้าจงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบเจ็ดวัน วันแรกจงขจัดเชื้อให้สิ้นจากบ้านของพวกเจ้า ถ้าผู้ใดกินขนมปังใส่เชื้อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เจ็ด จะต้องถูกตัดออกจากการเป็นคนอิสราเอล ในวันแรกนั้นให้มีการประชุมบริสุทธิ์และในวันที่เจ็ดก็ให้มีการประชุมบริสุทธิ์ห้ามทำงานใดๆในวันแรกและวันที่เจ็ด นอกจากการจัดเตรียมอาหารให้ทุกคนรับประทาน พวกเจ้าจงถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เพราะในวันนี้เองเราได้นำไพร่พลของเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงถือวันนี้เป็นกฎถาวรชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า ในตอนเย็นวันที่สิบสี่เดือนแรก เจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อจนถึงเวลาเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนนั้น ตลอดเจ็ดวันนั้น ห้ามพบเชื้อในบ้านของพวกเจ้า เพราะถ้าผู้ใดที่เป็นคนต่างด้าวก็ดีหรือคนพื้นเมืองก็ดีกินขนมปังใส่เชื้อ ผู้นั้นจะต้องถูกตัดออกจากชุมนุมชนอิสราเอล ห้ามกินสิ่งใดที่ใส่เชื้อในที่อาศัยของพวกเจ้า เจ้าจงกินแต่ขนมปังไร้เชื้อเท่านั้น คุณผู้ฟังครับมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านพระคัมภีร์นะครับหลายต่อหลายท่านได้มีความคิดหลากหลายหลายมุมมองด้วยกันเกี่ยวกับการสถาปนาการตั้งชาติของคนอิสราเอลนะครับบางกลุ่มก็บอกว่า วันเทศกาล ปัสกานี้นะครับเป็นการประกาศในพิธีสถาปนาการก่อตั้งเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรคือประชาชาติอิสราเอลนั้นมีความเป็นชาติในวันนี้นะครับและบางสายก็บอกว่าความเป็นชาติของคนอิสราเอลนั้นเริ่มต้นประกาศอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่พวกเขาได้พบพระเจ้าที่ภูเขาซีนายที่พระเจ้าประทานแผ่นศิลาแห่งพระบัญญัติสิบประการในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังครับเราก็ถือว่านั้นเป็นมุมมองในการศึกษาในการค้นคว้าของผู้รู้ทั้งหลายซึ่งณเวลานี้อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไรสำคัญสำหรับพวกเราทั้งหลายนักนะครับนอกจากว่าท่านผู้ฟังต้องการอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้เจาะลึกลงไปก็อาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อแนวไหนจะเรียนไปทิศทางใดนะครับมีทางเลือกให้เราที่จะศึกษากันกว้างขวางมากยิ่งขึ้นในอนาคตในโอกาสต่อไปที่ท่านสามารถที่จะค้นคว้าศึกษากันได้นะครับ แต่นี่ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะครับจะมีอยู่สองเทศกาลใหญ่ๆที่เป็นเทศกาลที่พระเจ้าได้กำชับและได้มีการสถาปนาให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเตรียมในการที่จะอพยพออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้นนะครับนั่นก็คือเทศกาลแรกคือพระเจ้าประกาศให้คนอิสราเอลมีเทศกาลปัสกานะครับ หลังจากนั้นก็จะ ตั้งแต่ข้อที่สิบสี่ของอพยพบทที่สิบสองเป็นต้นไปถึงข้อที่ยี่สิบพระเจ้าก็ประกาศให้มีเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่งนั้นเป็นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ ซึ่ง การเฉลิมฉลองของคนอิสราเอลจะเกิดขึ้นหลังจากเทศกาลปัสกาอีกเจ็ดวันต่อเนื่องไปนะครับซึ่งเป็นเทศกาลที่เน้นให้คนอิสราเอลกินขนมปังไร้เชื้อซึ่งแน่นอนครับสองเทศกาลเป็นเทศกาลที่ต่อเนื่องกันเกี่ยวข้องกันแต่อย่างไรก็ตามสามารถที่จะแยกเป็นสองเทศกาลด้วยกันที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าได้ให้คนอิสราเอลรำลึกและถือปฏิบัติตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะสามารถรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและเขาได้รับการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติของพวกเขาได้เริ่มต้นในเหตุการณ์เทศกาลปัสกาและเทศกาลเลี้ยงฉลองขนมปังไร้เชื้อของพวกเขานั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับซึ่งได้บันทึกอยู่ในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ซึ่งมีเนื้อความดังนี้ครับ ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติสุดท้ายกับอียิปต์ และก่อนที่อิสราเอลจะก้าวไปสู่อนาคตบทใหม่ พระเจ้าได้ให้คนอิสราเอลเตรียมตัวปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ใหม่ ฟาโรห์กำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ คือเป็นอดีต และนี่จะเป็นปัสกาแรกที่คนอิสราเอลจะเริ่มต้นศักราชใหม่ไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจะต้องไม่ลืมวันนี้ ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองการเดินทางไปสู่อนาคต ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ อิสราเอลทั้งหมด จะถือปฏิบัติตามข้อกำหนดแห่งปัสกา พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหว พวกเขาต้องเตรียมพร้อมเคลื่อนไปกับพระองค์ อิสราเอลจะฆ่าลูกแกะ เอาเลือดแกะมาทาวงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้าง พร้อมกับกินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อและผักรสขม เตรียมตัวออกเดินทางพร้อมที่จะออกจากอียิปต์ แล้วพระเจ้าจะเสด็จผ่านไปในแผ่นดินอียิปต์และจะทรงประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ และจะทรงพิพากษาลงโทษพระทั้งหมดของอียิปต์ ประเด็นสำคัญคืออิสราเอลเชื่อฟัง ทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งทุกประการ ตรงกันข้ามกับฟาโรห์ที่ไม่ยอมฟังและไม่ทำตาม บางทีปัญหาไม่ใช่การที่ไม่รู้น้ำพระทัยพระเจ้า เรารู้แต่เราเลือกที่จะทำตามใจตนเองหรือทำตามกระแสอื่นๆที่ไม่ใช่พระบัญชาของพระเจ้า เหมือนกับฟาโรห์ที่รู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร แต่ใจท่านไม่ยอม เมื่อพระเจ้าทรงให้เกิดภัยพิบัติถึงจะมารู้สึกตัว แต่ก็ยังไม่ยอมปฏิบัติตาม สุดท้ายจึงถูกพิพากษา นำภัยพิบัติร้ายแรงมาถึงตนเองคนอียิปต์ทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดในอียิปต์ด้วย คุณผู้ฟังครับถ้าพระเจ้าตรัสกับเรา ขอให้เราเชื่อฟังและปฏิบัติตาม อย่าปฏิเสธเลย จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งใหม่ พระเจ้าทรงนำหน้าสู่อนาคต ให้เราพร้อมก้าวไปกับพระองค์ อย่าเป็นเหมือนฟาโรห์ที่กำลังจะกลายเป็นอดีตเพราะว่าไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าและขัดขืนต่อสู้กับพระเจ้าตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
จงคะนึงเฝ้าคิดถึงความรักดั้งเดิมว่าใครผู้ใดริเริ่ม ต่อเติมให้ชีวิตใหม่ ให้ความหวังความรักและกำลังใจ ด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ช่วยไทยจากพ้นราคี ดวงวิญญาณต้องถูกพลานเพราะมารชักจูงเจ้าลืมความรักเรื่องรุ่งมัวแต่มุ่งในทางสังคม ด้วยพระทัยเมตตาสูงส่ง เจ้าอย่าลืมพระองค์ มัวหลงในกลบ่วงมา เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลง ความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มีความรักปลิ้นปล้อน ยอกย้อนไปตามสังคม ลง ความชั่วช้าโสมม เจ้ามัวหลงสังคม จึงมีแต่ความเย็นชา จงกลับมาเฝ้าอ้อนวอนองค์พระเยซู พระองค์ทรงเฝ้ารออยู่ เอ็นดูด้วยความเมตตา หมู่หัวลง ชมเพลินเดินทางชั่วช้า โปรดรีบหวนคืนมา เข้าหาความรักดั้งเดิม